อรุณสายาโฮนะคะทุกคนวันนี้ก็กลับมาจากเซแล้วนะคะ กับช่วงทุกคนเคยเจออะไรแบบนี้กันบ้างไหมคะใช่มันกลับมาอีกแล้ว เรามีเรื่องให้น่าปวดหัวมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วล่ะถ้าอยากลองฟังกันแล้วก็ไปรับฟังกันเลย เรื่องราวมันมีอยู่ว่า วันหนึ่งตอนประมาณใกล้ช่วงหัวค่ำตอนนั้นแม่เซก็ออกไปทำธุระข้างนอกเหลือแค่เซกับหมาตัวหนึ่งอยู่ที่ร้าน แล้วตอนนั้นเซก็กำลังนั่งกินข้าวอยู่ แล้วก็เข้าสาย Discord โทรคุยกับเพื่อนไปด้วย แล้วก็กินข้าวไปนั่งเล่นเกมไปครับ แล้วก็มีลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยมาบอกว่าจะเอาสินค้าตัวหนึ่งขอแทนว่าสินค้า A นะคะ แล้วเซก็หยิบให้แบบไม่ได้พูดอะไร แล้วก็บอกราคาไปว่า 120 บาท เขาอยู่ดีๆก็บอกไม่เอาแล้วขอเปลี่ยนตัวอื่น ก็เลยหยิบสินค้า B มาให้ ซึ่งอันนี้ราคา 150 บาท แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาจ่ายนะ ติดไว้ก่อน นี่ก็แบบเฮ้อทำไมต้องเป็นแบบนี้อีกแล้ว พอเราหยิบสินค้าให้เลยดีๆ พอจะคิดเงินอะไรเสร็จเรียบร้อย ก็บอกว่าไม่เอาแล้วขอเปลี่ยนเป็นตัวอื่น แล้วก็ติดเงินเราไว้อีก เราก็ทำหน้าแบบน้อยอะแล้วก็เดินมานั่งพูดให้เพื่อนฟังเพื่อนก็แบบฮะอีกแล้วเหรอ ซึ่งลูกค้าคนนี้ก็ทำแบบนี้บ่อยมาก จนแบบมันเอือมระอาแล้วค่ะ เซขอแทนตัวลูกค้าที่เปลี่ยนสินค้าตอนจ่ายเงินคนนี้ว่านายวอนะคะอ้อลืมบอกตัวละครในเรื่องที่เป็นลูกค้าทุกคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ แล้วหลังจากที่เซพูดกับเพื่อนเสร็จแล้วก็เฮ้อทำใจร่มๆ คือตอนนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดนะ แต่ก็นั่งกินข้าวแล้วก็เล่นเกมต่อเหมือนไม่มีอะไร จนมีเสียงเคาะกระจกดังขึ้น แล้วก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดว่ามาเปลี่ยนสินค้า B หน่อย เป็นสินค้า A แล้วคนที่พูดคนนี้ก็คือนายปอค่ะ ส่วนนายวอยืนอยู่ข้างหลัง เกือบหน้าร้านไม่พูดอะไรทำตัวนิ่งๆ ไม่ได้สนใจอะไร นี่ก็เผลอโมโหไป อันนี้ยอมรับว่าเราผิด เผลอพูดเสียงดังใส่ลูกค้าว่า สรุปจะเอาอะไรกันแน่เนี่ย ยอมรับว่าตอนนั้นโมโห เพราะว่าตอนแรกก็เอาสินค้า A อยู่แล้ว แต่อยู่ดีๆก็มาบอกเป็นสินค้า B แล้วตอนนี้ก็ให้เพื่อนตัวเองมาบอกว่าจะเอาสินค้า A ซะงั้น ซึ่งตอนนั้นก็แบบรู้สึกเหมือนโดนกวนโอย ซึ่งเรื่องนี้เซก็ยอมรับผิดจริงค่ะว่าเผลอพูดเสียงดังใส่ ส่วนหนึ่งที่เซโมโหเพราะว่าคือการที่หยิบของให้ลูกค้านี่คือ เราต้องเดินไปหยิบแล้วเอามาให้ลูกค้า แล้วลูกค้าบอกขอเปลี่ยนแล้วก็ต้องเดินกลับไปแล้วหยิบตัวใหม่มาให้ แล้วลูกค้าก็บอกว่าจะเอาตัวเดิมก่อนหน้า คือเราต้องเดินไปเดินมาวนไป ซึ่งตอนนั้นเรากำลังกินข้าวแล้วก็เล่นเกมอยู่ มันทำให้เรารู้สึกโมโหขึ้นมาก็เลยเผลอเสียงดังไปนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเองผิดในส่วนนี้จริง ๆ ถ้าทุกคนสงสัยว่าสินค้ามีตำหนิไหมอะไรไหม บอกเลยว่าไม่มีค่ะ แล้วที่เราแทนสินค้าเป็น A กับ B เพราะว่ามันเป็นของมึนเมาพูดออกอากาศไม่ได้เดี๋ยวช่องปิวนะคะ พอเราตั้งสติได้จะขอโทษลูกค้า นายปอก็พูดเชิงขู่เรามาว่า นี่ลูกค้านะ พูดจาให้มันดีๆหน่อย เดี๋ยวไม่ซื้อของซะหรอก เดี๋ยวไม่จ่ายเงินให้ซะหรอก นี่อุตส่าห์มาซื้อของนะ และนี่คือสิ่งที่นายปอพูดใส่เซค่ะ ซึ่งตอนนั้นเราก็อยากจะขอโทษนะ แต่ว่ามันพูดไม่ออกแล้ว พอโดนพูดใส่แบบนี้ เราก็เลยเงียบไปแล้วก็หยิบมาเปลี่ยนให้ แล้วก็เดินเข้าร้านแบบไม่ได้พูดอะไร เราก็หันไปมองสงสัยว่าทำไมยังไม่ไปอีก เราก็เปลี่ยนสินค้าตามที่เขาต้องการให้แล้วนะ ก็น่าจะไม่มีเรื่องอะไรแล้ว เราก็เลยชะโงกหัวไปถามว่ามีอะไรอีกหรือเปล่า นายปอก็พูดเสียงแข็งๆถามว่าสินค้า A นี่เท่าไหร่ นี่ก็ตอบไปว่า120 บาท แล้วสินค้า B ล่ะ เท่าไหร่ ก็150 บาท แล้วนายปอก็ยืนทำหน้าแบบไม่ค่อยพอใจ แล้วก็ถามว่าไหนล่ะเงินทอน เอามาสิ นี่ก็เลยทำหน้างง แล้วก็ตอบไปแบบนิ่งๆว่า จะมีเงินทอนให้ได้ยังไง ค่าสินค้านี่ยังไม่ได้จ่ายเลยนะ นายปอก็เลยหันไปหานายวอแบบหน้าเสียว่า นี่ยังไม่ได้จ่ายเงินอีกเหรอ นายวอก็ตอบว่าเดี๋ยวพี่ค่อยเคลียร์เอง และสองคนนั้นก็เดินออกไป เรามาถึงช่วงวิเคราะห์กันดีกว่าค่ะ ไหนๆก็เล่าจบแล้ว ถ้าถามว่าต้นเหตุของเรื่องนี้เกิดจากใครก็เกิดจากนายวอค่ะ ที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของเอง ถ้าถามว่าเขารู้อยู่แล้วไหมว่าเราจะโกรธขอตอบแบบมั่นใจ1,000,000%ว่าเขาต้องรู้ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาทำแบบนี้ แต่แค่ครั้งนี้เขาโยนให้คนอื่นรับหน้ามาเปลี่ยนเอง แล้วตัวเองก็ทำตัวยืนอยู่ข้างนอกทำตัวไม่รู้ไม่ชี้อยู่เฉยๆค่ะ เขาไม่พูดด้วยซ้ำเรื่องที่ตัวเองเคยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาของแล้ว เขาไม่พูดด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่ได้จ่ายเงินเลยแม้แต่บาทเดียว แล้วก็มาให้นายปอจัดการให้เองหมดทุกอย่าง ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมเซถึงวิเคราะห์มาแบบนี้ แล้วก็มั่นใจว่าต้องเป็นแบบนี้แน่ๆ เดี๋ยว EP หน้าเซจะมาเล่าพฤติกรรมของนายวอที่เซเจอมาเกือบตลอด 2 ปีตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับคุณแม่ให้ฟังค่ะ เซขอ spoil นิดนึงนะคะ ว่านายวอคือต้นเหตุที่ทำให้เซโดนด่าในเรื่องขายของมามากกว่าครึ่งปีค่ะ เวลาแม่เซโมโหหรือว่าขายของแบบไม่ถูกใจหรืออะไร เขาก็มักจะเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดลอยๆค่ะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างคะ สนุกหรือเปล่า หรือว่าทำให้ใครกำหมัดหรือเปล่าเอ่ย วันนี้เซไปก่อนนะบ๊ายบาย ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เซด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจเรื่องของนายวอเดี๋ยว EP หน้าจะมาเล่าให้ฟังนะ วันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย